นาบิลต้องทำยังไงให้ชนะเพชรทนง
ผมเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกไฟต์เปลี่ยนแปลงสไตล์ตัวเองทุกไฟต์ครับก็เป็นไฟต์แรกที่ผมได้ชกคิกบ็อกซิ่งใน ONE ด้วย แล้วก็เจอกับอดีตแชมป์เลย ผมมีไม้เด็ดแน่แน่นอนครับ
Fight night, lights bright in the city, feel the bite.
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
ถ้าเพชรทนงจะเอาชนะนาบิลให้ได้เนี่ยต้องใช้วิธีไหน นักมวยโดยมากแล้วเวลาเจอกันนาบิลเนี่ยอย่างแรกเลยยืนพื้นคือต้องเข้าไปให้ถึงตัวก่อน เนื่องจากช่วงแขนที่ยาวต่างกันช่วงขาที่ยาวต่างกัน เพราะฉะนั้นการเดินเข้าประชิดตัวมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้ อย่างที่กุหลาบดำเคยทำเอาไว้ก็คือการเดินเข้าบทเพื่อเข้าประชิดตัวให้ได้ เข้าได้ก็ดีไป เข้าไม่ได้ก็โดนสวน คือพอระยะห่างนาบิลเขาแขนขายาวเขาก็ชกเขาก็เตะ พอเข้าถึงตัวเขาเข่าโยนเข่าใส่หน้าอีก ซึ่งนั่นแหละคืองานยากที่เพชรทนงจะต้องทำการแก้ให้ได้ แต่ จะเทียบเพชรทนงกับกุหลาบดำก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนละสไตล์กัน เพชรทนงนี่คิกบ็อกซิ่งเก่งมากนะ ซึ่งนาบิลก็ได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่โดนปลดแชมป์ไปอ่ะ คาดว่าแชมป์อ่ะเข็มขัดในตอนนี้น่าจะยังคงอยู่ที่เพชรทนง ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วย ผมคิดว่าในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครโค่นเขาได้ ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ของนาบิลก็พูดคล้ายๆกับผมนะ ที่มองว่าเพชรทนงเหนือกว่าแทบทุกอย่าง นาบิลแค่ สูงกว่าแล้วก็อายุน้อยกว่า ซึ่งวิธีการหาช่องและโจมตีในระยะประชิดในระยะที่มือเท้าของเพชรทนงเข้าถึงนาบิลเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหา เพชรทนงไม่ได้เข้าทื่อๆ ไม่ได้เข้ามั่วๆ เขาเข้าแบบมี basic รู้ตอนไหนต้องเตะ รู้ตอนไหนใช้หมัด วิธีการโยกหมัดของเขาก็เป็นแบบ boxing เลย ทีนี้ฝั่งของนาบิลอะเอางี้ก่อน ถ้าคุณเป็นนาบิลอะจะสู้กับเพชรทนงอะ คุณจะทำไง คุณจะชนะเพชรทนงได้ยังไง ซึ่งผมเข้าใจว่าหลายช่องเลยที่บอกว่ารอบนี้ยังไงก็เสร็จนาบิล แต่ แน่นอนเราให้กำลังใจนาบิลอย่างที่บอกไป แต่ว่าอันนี้คือวิเคราะห์ก็ส่วนวิเคราะห์จะลำเอียงไม่ได้ ซึ่งบอกไปแล้วว่า เพชรทนงจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถามว่านาบิลต้องทำยังไงในการที่จะสู้กับเพชรทนง ดูจากไฟต์ก่อนหน้า ย้อนไปเรื่อยๆ หาไฟต์ที่เพชรทนงเพลี่ยงพล้ำก็น่าจะมีอยู่ไฟต์หนึ่งที่เจอกับกัปปิตัน ซึ่งจะบอกว่าในไฟต์นั้นบอกอะไรได้เยอะแยะเห็นจุดอ่อนก็คงบอกไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นลูกเพลี่ยงพล้ำมากกว่า เหมือนเป็นไหวพริบของกัปปิตัน แล้วก็เป็นลูกที่เพชรทนงก็ไม่ทันระวังตัวมากกว่า ฉะนั้นอันนั้นยังบอกอะไรได้ไม่เยอะ ไฟต์ที่พอจะบอกได้ว่าเพชรทนงแพ้อะไรต้องทำยังไงถึงจะชนะเพชรทนง ความเห็นส่วนตัวนะ มันมีคลิปหนึ่งที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้วที่เพชรทนงไปต่อยในต่างประเทศ ต่างชาติคนนั้นใช้วิธีการออกหมัดและฉากเขาสมมติเขาปล่อยหมัดหนึ่ง สองเขาฉากออกทับไปทางขวา แล้วเขาก็ไปอยู่ด้านข้าง สมมติเขาออกหมัด cross hook แล้วเขาก็จะฉากออกซ้ายเขาไปอยู่ด้านด้านซ้าย ทุกครั้งที่เขาปล่อยอาวุธเขาจะฉากเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศทางที่เขายืนเสมอ เขาใช้ไม้นี้ในการสู้กับเพชรทนง แล้วเขาสามารถเอาชนะได้ ซึ่งนาบิลเนี่ยเป็นสายดำคาราเต้ด้วย ผมว่าสเต็ปเท้าในการฉากของเขาเนี่ยมีดีพอตัว ฉะนั้นถ้านาบิลจะชนะจริงๆ ไม่ควรยืนตรงๆ ไม่ควรไปยืนต่อหน้า ถ้าไปวัดตรงๆ ยืนแลกตรงๆอ่ะ ผมเชื่อว่ายังไงก็เสร็จเพชรทนง
และนี่คือการ ของ นาบิล คาดว่าน่าจะออกหมัดประมาณนี้ในการเจอเพชรทนง บล็อกแล้วก็ฮุกพร้อมกับการพลิก
Lights bright.
อ่าหลายคนอาจจะมองว่าการยืนแลกปะทะแบบซึ่งซึ่งหน้าต่อหน้าเนี่ยนาบิลยังไงก็เหนือกว่า อันนี้ผมมองว่าไม่ใช่ โอเค ตอนนาบิลยืนแลกตรงๆกับกุหลาบดำเนี่ยนาบิลทำได้ดี แต่เพชรทนงมันไม่ใช่ไง เพชรทนงเขามีทักษะที่หลากหลาย แล้วก็ไม่ใช่สไตล์แบบบู๊ดุดัน แต่เป็นใช้ไหวพริบคล้ายๆกับซุปเปอร์บอลอะเผลอขึ้นก้านคอเผลอเล่นเข่าเผลอกลับมาใช้หมัด คือหลากหลาย แล้วใช้เข่าดีมากด้วย ซึ่งเจ้าตัวอย่างเพชรทนงก็ได้บอกเอาไว้แล้วว่าเขา different game ได้หมดอย่างแน่นอน และผมก็คิดว่านั่นไม่ใช่คำโม้นะ ผมว่าเขาพูดจริง และอย่างที่นาบิลได้บอกเอาไว้ ว่าไฟต์นี้ไม่ใช่การสู้ทั่วไป แต่มันเหมือนการชิงแชมป์อะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ริบเข็มขัดไปแชมป์น่าจะอยู่ที่เพชรทนงอยู่ตอนนี้ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม